สวัสดีครับ ผมสมบูรณ์ธรรมลังกา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ ผมสุชาติกลัดสุข ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสองกรุงเทพครับ
ครับ วันนี้นะครับก็ขอนำเสนอในเรื่องของกลเม็ดเกร็ดบริหารนะครับ ที่จะเป็นแนวคิดแนวทางในสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาที่จะเอาไปสู่ถึงภาคการปฏิบัติ ซึ่งผมเองนะครับก็อยากจะขอฝากว่ากลเม็ดอันนี้ถือเป็น ยุทธศาสตร์ในการที่จะทำให้ผู้บริหาร บริหารสถานศึกษาไปสู่คุณภาพนะฮะที่ส่งถึงตัวผู้เรียนได้เป็นอย่างดียิ่งนะครับ กลเม็ดที่อยากจะฝากก็คือคุณลักษณะของผู้บริหารที่ เรา มุ่งเน้นนะฮะที่จะให้มีกันทุกคนนั้นก็คือ นอกจากที่จะเป็นเรื่องของความรู้ทักษะความสามารถและประสบการณ์แล้ว เติ้งเสี่ยวผิงนะครับผู้นำยุคปฏิวัติของจีนนะครับที่ได้ฝากไว้ว่าผู้บริหารจำเป็นที่จะต้องมีคุณลักษณะที่สำคัญอยู่สี่เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ ต้องทำตัวให้เบานะครับเหมือนเมฆ ดังนั้นผู้บริหารทุกคน นะครับจะต้องหมั่นขยันฝึกฝนตนเองนะครับ ให้มีความรู้ให้มีความรอบรู้และก็มีความเข้าใจในเรื่องของการบริหารจัดการ จะต้องหมั่นพัฒนาตนเองนะครับอยู่เสมอ และต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับมีความสุภาพอ่อนโยนอ่อนโยนที่จะทำให้ ผู้บริหารระดับสูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือเราและต้องทำตัวให้เบา และก็สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ และเรื่องที่สองเขาบอกว่าต้องทำใจให้หนักแน่นเหมือนภูเขา นั่นก็หมายความว่าเมื่อเราเป็นผู้บริหารนะครับอย่าเป็นคนที่หูเบา นะครับทำใจให้หนักแน่นเหมือนกับภูเขาจริงๆ ไม่ เชื่อนะครับในสิ่งที่เรารับฟังมา หรือว่าในสิ่งที่เราฟังจากคนอื่นมานั้นเราต้องหมั่นกลั่นกรองต้องหมั่นคิดพิจารณาให้รอบคอบนะอันนี้เป็นการทำตัวให้หนักแน่นเหมือนภูเขา และอันที่สามเนี่ยเขาก็บอกว่า ต้องทำตัวให้เหมือนต้นไม้ใหญ่นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีเครือข่าย มีเพื่อน มีพี่ มีน้อง และมีผู้ใต้บังคับบัญชาที่เราสามารถเป็นที่พึ่งพิงให้กับเขา ให้ความมั่นใจกับเขา ให้ความช่วยเหลือเขา เขาก็จะมาอยู่ใต้ร่มเงาของเรานะครับ อันนี้ก็คือจะต้องมีกิ่งก้านสาขาแผ่ขยายออกไป และเรื่องที่สี่ก็สำคัญนะครับ เขาบอกว่าทำตัวให้เหมือนน้ำ ดังนั้นในการที่เราทำตัวให้ เหมือนน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ทุกรูปแบบ แต่ในเรื่องของคุณลักษณะของน้ำมันยังคงเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าผู้บริหารเราจะต้องเป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลง นะครับ มีภาวะผู้นำ แล้วจะต้องนำในสิ่งที่ องค์กรนะฮะตั้งเป้าหมายหรือว่า ความสำเร็จนะครับไว้เป็นเบื้องต้นนะครับ อันนี้คือเป็นเป็นเรื่องที่เป็นเกร็ดว่าหนึ่งต้องทำตัวให้เบาเหมือนเมฆนะครับสองทำใจให้หนักแน่นเหมือนภูเขา และสามทำตัวให้เหมือนต้นไม้ใหญ่
อืม
และอันที่สี่ก็ทำตัวให้เหมือนน้ำนะครับ
ครับ
และผมเชื่อว่าท่านผู้อำนวยการสุชาติก็จะมีเคล็ดลับหรือว่ากลเม็ดในการที่จะ ทำให้การบริหารโรงเรียนไปสู่ถึงความสำเร็จนั้น ท่านจะมีอะไรเพิ่มเติมก็ขอเชิญครับท่าน
ครับขอบคุณท่านเขตสมบูรณ์นะครับ เอ่อ ทั้งทั้งหลักการทั้งหมดที่ที่ท่าน เขตสมบูรณ์เชียงรายได้เล่าให้ เป็นเกร็ดกลเม็ดในการบริหารโรงเรียนก็ถือว่าสุดยอดนะครับเพราะว่าเติ้งเสี่ยวผิงนั้นถ้าพูดถึงแล้วรู้จักกันทั้งประเทศรู้จักกันทั้งโลกนะครับ เอ่อตัวพี่เองอยากจะเสริมในเรื่องของแนวปฏิบัติที่ที่เห็นว่าในโอกาสที่เป็นคุณครูเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระเป็น เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตตามลำดับของชีวิตเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่ทำแล้วรู้สึกว่าเกิดประโยชน์ให้น้องๆได้เป็นตัวอย่างเป็นเทคนิคในการบริหารได้นั้นประการแรกเลย น้องๆครับ เราเป็นผู้บริหารนั้น เอ่อ อยากเห็นน้องๆเป็นเป็นผู้อำนวยการที่น้ำไม่เต็มแก้ว ก็แปลว่าเวลาน้องได้ทำงานอะไรนั้นในข้อมูลที่น้องเตรียมการไว้ว่าจะพัฒนาคุณภาพนักเรียนคุณภาพคุณครูทำตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาแล้วเนี่ย คำว่าน้ำไม่เต็มแก้วของพี่หมายความว่าเมื่อมีข้อมูลที่ดีกว่าคุณครูเขาเสนอลูกหรือท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นที่แตกต่างของของพลโลกปัจจุบันโดยเฉพาะเมืองไทยตอนนี้เนี่ยท่ามกลางวิกฤตโควิดเราจะเห็นว่าลูกๆนักเรียนน้องๆนักเรียนเราเนี่ยเขาถามประโยคคุณครูก็ถามอะไรเราที่เราไม่ได้คิดมาก่อนเนี่ย น้องๆต้องเป็นน้ำไม่เต็มแก้วก็ฟังเขาแล้วอะไรที่มันทำให้ดีขึ้นทำให้พัฒนาขึ้น น้องก็ก็ดูครับแล้ววิเคราะห์ดูถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็ก็สามารถเอาเอาคนที่บอกเรานั้นเอามาเป็นแนวร่วมในการพัฒนาโรงเรียนของน้องได้ อันนี้พื้นๆนะครับแต่อยากจะบอกน้องๆอีกสักสองเรื่องสามเรื่อง ความสำเร็จของเรานั้นโดยเฉพาะผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นมันเดินไปทางไหนมันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียน จะด้วยบุคลิกท่าทางทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่สุดท่านั่งท่าเดินท่าทานข้าว ลูกๆนักเรียนก็ดูคุณครูนักเรียนก็ดูผู้ปกครองก็ดูอยากจะบอกท่านผู้อำนวยการทั้งหลายที่จะเป็นเป็นผู้อำนวยการที่ดีในอนาคตนี้จะต้องเตรียมตัวเรื่องนี้ด้วยนะครับ เมื่อไหร่ที่ออกจากบ้านให้นึกเสมอว่า เรากำลังเดินแบบในเรื่องของบุคลิกเรากำลังเป็นต้นแบบในเรื่องคุณภาพการศึกษาเรากำลังเป็นผู้นำทางวิชาการที่ให้เป็นที่พึ่งผู้ใหญ่มักจะพูดอยู่สามเรื่องเรื่องภูมิรู้นั่นแปลว่าผู้อำนวยการต้องต้องมีภูมิรู้ที่มั่นคงมีภูมิรู้ที่เป็นที่พึ่งของผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาในส่วนที่ท่านถามความเห็น เรื่องภูมิธรรม น้องๆผู้อำนวยการโรงเรียนในอนาคตต้องมี มีธรรมะประจำใจในการบริหารรู้จัก เรื่องของเรื่องของธรรมะในเรื่องของความเป็นไปได้ อะไรที่ควรอะไรไม่ควรรู้จักกาลเทศะอันที่สามเนี่ย น้องๆครับสำคัญมาก เอ่อเท่าที่มีประสบการณ์ในการบริหารเนี่ยท่านสมบูรณ์ อย่าลืมเรื่องอันที่สามนี่นะเรื่องฐานะฐานะทางสังคม ท่านจะต้องเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนในเรื่องครอบครัว ต้องเป็นตัวอย่าง ท่านต้องเป็นมีคนที่มีฐานะทางสังคม ไปทางไหนเนี่ยให้เขาไหว้ ให้เขานับถือด้วยความสง่างาม ฐานะทางเศรษฐกิจซึ่งเข้าใจว่าตัวผมเองก็ก็ ส่งลูกส่งหลานมีบ้านมีรถใช้ก็สหกรณ์ฐานะทางเศรษฐกิจก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแต่ความพอดีมันอยู่ตรงไหนที่จะเป็นตัวอย่างยืนให้มั่นๆกับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนี่ผู้ใหญ่เขาสอนมาก็อยากจะถ่ายทอดเป็นกลเม็ดให้น้องๆว่าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนลองเก็บไปคิดดูถ้าเป็นประโยชน์น้องเอาไปทำนะครับแต่ถ้าใครดีอยู่แล้วก็ก็สนับสนุนเอาอันนี้ไปเสริมแค่นั้นเองนะพวกเรานะครับให้ความรักให้ความเอ็นดูแล้วก็แนะนำได้นะครับว่าตรงไหนที่จะเป็นส่วนนั้นท่านเขตสมบูรณ์นะครับ
ครับวันนี้ผมเชื่อมั่นว่ากลเม็ดเกร็ดนักบริหารที่จะนำเอาสิ่งที่ดีๆนะครับไปคิดไปขยายแนวคิด แล้วก็เอาไปพัฒนาตนเองนะครับไปไปดูผลที่การกระทำ ถ้าหากว่านักบริหารของเราได้ดำเนินการตามที่เป็นกลเม็ดอย่างนี้นะครับผมมีความเชื่อมั่นว่าผู้บริหารทุกคนสามารถที่จะทำได้และก็ทำให้เกิดความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับขอบคุณครับ
ความเชื่อสำคัญครับเชื่อในสิ่งที่ดีที่ชอบที่งามครับโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ